ล่วงนะ ล่วงไหมล่วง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 
เพื่อนมันลงนะเพื่อนมันลงเพื่อนจะช่วยเปล่าเพื่อนช่วยเปล่า
มันโอซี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 
ตอนนี้พี่ผู้เช็คแป๊บพี่ผู้เช็คแป๊บ
โอซีโอซี
เราก็ได้เล่นเว้ย แคปนะพี่
โอเคสาม
ช่วยกันแล้วว่ะ
โอเค แกแกเดี๋ยวพี่หาพี่หาตัวนี่ฮีรอนฮีรอนสามสองหนึ่งไกลๆอ่ะเออนั่นฮีรอนลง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 
โดนโดนโดนกัดโดนกัด ไม่ทีเดียว
โอเค
แคปไปแล้ว
หลังไอ้เหี้ย
เราในเราในเราเห็นปะอินฟินิตี้เบสอะ
ยังอยู่จะตายแล้วนะ
ระวังรูตัวเแอปรูตัวแอประวังระวัง
ระวังระวังมันแคบมันแคบผมกันได้ผมเด็บได้
แกอีกสองวิพี่จะแคปนะนะ พี่พี่จะแคปนะแกหน้าไอ ข้างหน้าฮีหมัดฮีรอนอะสามสองหนึ่งไอ้เฮ้ยเอ้ยได้ป่ะลงได้ป่ะ
โดนขัดโดนขัด ขอลงก่อน
คุณมอน ใกล้ตายมานะใกล้ตายมา
บอมาบอมาบอมา บอมาแทงหลังอะบอมาบอมาแบ็คไลน์แบ็คไลน์ได้ปะ
กินยาหน่อยกินยาหน่อย
แบ็คไลน์สามสองหนึ่งแบ็คไลน์แบ็คไลน์มามามาสี่ตัวตรงเนี้ยมงกุฎเห็นป่ะโลโลอะตรงโลโลอะมาดิ
ลงผิดจุดอ่ะ เฮ้ย
ฮีรอนมันจะตาย
นั่นแหละกำลังไล่อยู่
มันจะมันจะแคบมันแคบ
มันจะแคบนะ
โอเค ไอ้เหี้ย อันนี้ชีเด้ง
พร้อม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 
อันนี้ชีกูเด้งอันนี้ชีกูเด้ง
ไม่ไหว
ตาย
ลาก่อนลูกพ่อ
สามสองหนึ่งตรงนี้ลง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 ได้ป่ะลงได้ป่ะ โอเคไปเถอะไปเถอะ
ออกออกดีกว่าพี่ออกดีกว่า
อันนี้นอนนอนนอนติดแบบ แค่แค่แข็งนะนอนแค่แข็งนะเนี่ย
โป๊กโป๊กโป๊ก
ตึง
อุ้ยหนอนตัวใหญ่จังวะ
เราเนี่ยเราเนี่ยลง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 
มาป่วนป่วนข้างหลังครับผมต้องป่วนข้างหลัง
น่าจะลงลงก่อนเนี่ยน่าจะ
โอซีเลยแล้วกันเฮีย
พี่โอเลยเหมือนกัน
พูดโอที
อีกห้าวินะเตรียมมองมงกุฎนะแกตัวแคปลำพี่อะ
เฟสหน่อย
สาม
เฮ้ยกูตายกูตาย
สองหนึ่งหน้าพี่สี่สี่ตัวสี่ตัวสวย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 
เฟสต่อเฟสต่อ
พระมันอยู่นี่นะวงนอกเนี่ย
แป๊บนึงนะ พี่จะเอาในเราพี่เอาในเรานะอีกห้าวิอีกห้าวิ
อยู่ในจูไว้โอ้
มันแคบมันแคบ
มองมองพี่นะ มองพี่นะแกมองมองพี่มองพี่มองพี่สาม สอง หนึ่งหน้าพี่หน้าพี่ไอ้นี่นี่คิงเมกลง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 สวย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 
พี่พี่ไอ้ นี่เก็บของ
โอเค
เพื่อน
อืมกูเต็มอ่ะเลือดกูเต็มอ่ะ
เดฟมันเก็บของอ่ะ
ไอตัวนี้เก็บของนะรีบไล่รีบไล่บอสข้ามสวย
เฮ้ยผมไม่ได้ใส่กระเป๋ามาว่ะบังชิบหายละ
ฆ่าได้ปะ
เลยโชกไปสักนิด
ใส่สเปซหน่อยนะใส่สเปซหน่อยสเปซหน่อย
อันนี้อันนี้จุ่มกันเกินไปนะ
จุ่มมากจุ่มมากเลยจุ่มมากเลย
ไปเข้าเลย ใครบอเข้าหลังเลยนะ
ได้หรอ โอเคลองคิงเมงนะหนึ่งสแต็ก
ได้ผมผมจะดูให้
โอเคมาตัวนี้แกสามสองหนึ่งมาตัวนี้มาตัวนี้โอ้โหมันบิงนั่นโดนโดนข้างหลังได้นะลงได้ลงได้ไล่ไล่เลยไล่
เลยผมตัดก่อน
มามามาฮิวเขียวพี่มามาฮิวเขียวพี่ไอ้ท็อปมาฮิวเขียวพี่เลยโอเค
ผมรับอยู่ผมรับอยู่
ไล่ไปเลยแกท็อปท็อปไปกับพี่ท็อปไปกับพี่อีกแปดวิพี่จะแคปอีกครั้ง
ฮิวขาว
ใช่ไล่ไปเลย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 ไล่ฮิวขาวไปเลยไล่ขาวไปเลยอีกสองวิพี่จะแคปสามสองหนึ่งลงลงหน้าพี่เลยหน้าพี่หน้ามันกดหน้ามันกดลงเลยลงเลยลงเลยสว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 ย
ตายครับฮิวขาวตาย
ฮิวคนนั้นนะ
ไล่ต่อไงไล่ต่อไม่ต้องกลัว
ห้าวินะห้าวินะ
ตัวแคปตัวแคปจะตายตัวแคปจะตายตัวแคปตายตัวแคปตายไล่เหยียบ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 ข้างหลังขึ้นมามาเลยข้างหลังขึ้นมาข้างหลังขึ้นมาได้ขึ้นมา
พี่โดผมมีพี่
ห้าวิพี่ห้าวิ
พี่สองวิพี่สองวิสวยแกหน้าหน้าพี่หน้าพี่ลงตรงได้ปะสวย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 
ข้างหน้ากูตัวนึงครับวิ่งอ่ะเห็นปะครับวิ่งอ่ะครับวิ่ง
คนนั้น
ใส่มาไง
เดี๋ยวมันยังมีหินหนึ่งอีกอ่ะพี่โดโดยยัด
พี่โดโทษที
หนึ่งนาที
ยา
ไงได้บ้านแล้ว
เออกูได้
เข้าหน่อยเข้าบ้านหน่อยบ้านด้วยมือ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอ้ยมีคนมีเป็นไม่ได้เป็น homeless man แล้ว
เย้
ยา
มีบ้านแล้วโว้ย
บ้านน้ำพังน้ำสามสองหนึ่งชีส
แอน
แอนกีด
เก้า
คนนั้นอยู่ไหนอะคะ
เฮียของแตกวะ
คนนั้นอยู่ไหนวะ
นี่ไง รอ
หายไปไหนวะ